พูดเท่าตะขาบ เฮ้ยไอสัตว์ประหลาดฉันพาบลัสที่แกอยากเจอมาแล้ว
โอ้ เสียงนี่มันคิงนี่
บลัสงั้นเหรอ
ใช่แล้ว คนที่จัดการแกในอดีต ทำให้แกต้องหนีหัวซุกหัวซุนไงเล่า ฮีโร่บลัส ถ้าอยากสู้อีกก็หันมาทางนี้ เป็นอะไรไปกลัวอย่างนั้นเหรอ เจ้าขี้ขลาดเอ้ย นี่ ถ้าฉี่ราดก็กลับไปราดที่บ้านนะหนอนแมลงอย่างแกน่ะกลับบ้านไปอ้อนแม่ที่บ้านเถอะน่า
พร้อมกับ King Engine ที่ดังกึกก้อง
จัดการล่อมัน ให้มาทางนี้และโจมตีไม่ให้เมืองเสียหาย แค่นั้น ไซตามะชิ ไซตามะชิ
ฮะ เจนอสเหรอ อยู่ที่นี่จริงๆด้วย
อืมดีจังนะที่มาเอ๋ ไซตามะชิดูสดชื่นขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
รู้สึกเหมือนปลอดโปร่งขึ้นมาหน่อยนะ เพราะเล่นเกมแพ้นายอยู่ฝ่ายเดียว ความเครียดเลยสะสม
ยังหงุดหงิดเรื่องนั้นอยู่อีกเหรอ
อาจารย์ไซตามะ ผมมีเรื่องจะถาม
มีอะไรเหรอ
สิ่งที่ผมขาดไปมันคืออะไรเหรอครับ
เอ๊ะ power มั้ง
ขอบคุณมากครับอาจารย์
เฮ้ย ไม่ได้นะ จะเอาไซตามะชิไปอ้างอิงอย่างนั้นเหรอเจนอชิ